สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับแก๊งเอิร์ธนะครับผมเนาะวันนี้เรามาทำกิจกรรมกิจกรรมนี้ก็คือเนาะนี่เลยเพื่อเก็บแต้มนะครับผมเพื่อแลกการ์ดไอคอนนะครับผมหรือเงิน 4,000 บาทเอ้ย4ล้าน M นะครับผมไม่ 4,000 บาทพูดผิด นะครับผมเนาะอันนี้ผมก็ทำมาได้สักพักแล้วได้แค่690 แต้มเองเนาะอันนี้ก็จะได้ถ้าทำถึงยอดเนาะ 2,500 แต้มก็จะได้การ์ด FA บวก5นะคัดนักเตะ10 คนนะแล้วก็เงินอีก 1,500 นะครับมีกิจกรรมอะไรมั่งนะผมหนึ่งเลยนะผมเนาะก็จะเอาไปชนะจัดอันดับนะครับผมนี่บางคนอ่ะข้อนี้เลยนะครับผมเห็นไหมเล่น Arena Classic Mode 1 นัดก็คือเป็นโหมดนี้นะครับ นี่นะครับผมครับที่ Arena Mode นะครับ จิ้มไปที่นี้นะครับผม Classic เลย จากนั้นนี่ เราจะเล่นกับเพื่อนก็ได้เล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับผมแต่ว่าบางคนไม่มีเพื่อนเหมือนผมนะครับผมเล่นคนเดียว ก็ไปที่ Random นะ แต่ว่าตรงเนี้ย เป็นทีมอ่ะเราจะเป็นทีมเราไม่เอาเป็นทีมฟรีสไตล์นะ ถ้าเล่นแล้วมันจะไม่ได้มันจะไม่ผ่านนะครับผมเราต้องเล่นเป็นทีมนะครับผมจะเป็น โหมด 2-2 นะครับผม เราไปเล่นกันเลยดีกว่าระหว่างเรา ไม่รู้ว่าช่วงเวลานี้จะมีคนเล่นหรือเปล่านะอันนี้ก็จะเป็นแรนดอมนะครับผมว่าใครจะได้เป็นผู้นำนะครับผม ตอนนี้ผมได้เป็นผู้นำนะ นำทีมโดยผมเอง ชิบหาย กาวหมด บางทีโหมดเนี้ยมันเราต้องไปเลือกดีๆก่อนนะครับผมเนาะ นี่ผมก็พลาดมา สต็อปต้องหยุดเกมเปลี่ยนตำแหน่ง
พ็อกบา
เราจะเล่นกับใครไม่รู้นะครับผมเขาจะเล่นดีไม่ดี
บาเลซี่
ก็มันอยู่ที่ ทีม
เขาทำชิ่งกันอยู่ครับ
มันเขาต้องเรียกว่าเหยินเนาะ
แม่นี่เป็นโอกาสแล้วครับจากการเปิดลูกนี้เข้ามา
โอ้โห
ผู้รักษาประตูป้องกันลูกนี้ได้เยี่ยมครับ
การเล่นกายยิงครับ ฟีฟ่ามันต้องเล่นการเล่นกายยิงนะครับผม
บอลถูกโยนเข้ามาแล้วครับ
เกือบโดน มันเนต้าอยู่เนาะไม่ได้ปรับหรอ
เตียโนโรนัลโด
แต่โหดมากอีกปีนึงโหดมาก LOL มั้ง
โรนัลดินโญ่
ไว้เป็นปี 21 เดือน
เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดตวัดเข้าไปแล้วครับ
โอ้โห
จังหวะนี้ครับกองหลังสามารถที่จะตัดบอลไปได้นะครับ
โรนัลดินโญ่
เอาพาบอลขยับขึ้นมาเป็นโอกาสเลยครับ
เออ
ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
สามเหลี่ยมมุมฉาก ปั่นโค้งๆคมๆต้องเชฟเชงโก โดด
คริสเตียโนโรนัลโด
ลูกนี้ก็ทำได้เยี่ยมครับ
เล่นเกม
เอาละครับเขาลองลุ้นแล้วครับและลูกนี้เป็นประตูครับ ลูกนี้เป็นประตูที่สวยงามจริงๆนะครับคุณอดิศรครับ
ผู้รักษาประตูก็คงจะโวยครับกองหลังครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ สกัดไม่ทันครับจังหวะนี้เสียประตูอเลสซานโดรเดลเปียโร
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว เกมยังเสมอกันอยู่นะครับนั่นหมายถึงว่าเลสเตอร์ยังคงต้องเดินหน้าเพื่อที่จะลุ้นประตูขึ้นนำให้ได้ครับ และผู้ตัดสินก็ให้ทดเวลาในครึ่งแรกนี้3 นาทีครับ
โอ้โหจานฟ้าวอีก และแล้วเพลงก็จบแล้วครับ ตบมือ นี่นะครับผม นี่ quest เราก็จะผ่านนะครับผม Arena Mode ได้1แต้ม20แต้ม โอเคครับผม จบเพียงเท่านี้วันนี้